<laughs> เฮาว่าคือสิโออยู่เด้ บ่หลายดอกมื้อละ 50 ถ้วยก็พอ <laughs> ต่างอยู่บ้าน อยู่ไสก็ มาบ้านก็คิดฮอดกรุงเทพแหม อยู่กรุงเทพก็คิดฮอดบ้านเรา โอ้ จักสิเอาจั่งใดกับชีวิต ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต คือเขาว่าซั่น หน่อไม้กอเดียวออกหลายหลาย เราว่าสิไปเอาแนวมาตัดออก ดีดีเพื่อน แม่นอยู่ดอก แต่ว่า หาทุนก่อน บ่ทันได้มีไม้ สิเอาไม้ไผ่เอาหยังก็สิพาลูกค้าหักลงมาอีกก็สิบ่คุ้มอีกแล้ว <laughs> ทำหอคอย หอคอยก๋วยเตี๋ยว อยากมีเงินจักเป็นล้านคือเขาเนาะ มานั่งอยู่บ้านซื่อๆ เที่ยวหั้นเที่ยวนี่คือเขาเนาะ บั้นปลายชีวิตนะ ได้แต่คิดคือว่าล่ะ แค่คิด แค่คิด ได้แต่คิดนั่นล่ะวะ เบิ่งดูเขาสินำเอาจนแล้วอีหลีว่าโสม สินำเอาจนแล้วอีหลีเบิ่ง เราบอกว่าบ่ให้เฮ็ด บ่ให้เฮ็ด เหงื่อเข้าตา 27นี่ก็ได้ไปเช็กตาอีกเด้อนั่น เราว่าระวังตาสวดเด้อ เราว่าจั่งซี้ <laughs> เขาบ่ให้เฮ็ดอิหยังเนาะ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ภายในเดือนหนึ่งน่ะ เขาบ่ให้เฮ็ดหยัง แต่เขาก็อดบ่ได้คือว่าล่ะ บอกยาก ตัดนู่นตัดนี่ ตัดไปตัดมา เราก็สิไปหาเก็บเศษไม้ตั่วบัดนี้ คันแม่นมีอันแงบๆๆๆนี่ เราขึ้นไปแต่งกิ่งแล้วเนี่ย แต่งกิ่งบักม่วงเนี่ย แต่งกิ่งมะม่วงเนาะ มื้อหนึ่งก็สิได้อยู่ดอกจักต้นหรือมื้อละต้นน่ะ ผู้แต่งกิ่งเพิ่นก็ได้อยู่เดะมื้อละหลายต้นอยู่ เราบ่แม่นลูกชาวนาเนาะ <laughs> เราเลยเฮ็ดบ่เก่ง <laughs> เราบ่แม่นลูกชาวนา เราเลยเฮ็ดบ่เก่ง <laughs> เออ ห้อยบักนั่นแต่มันมาไถ ไถลาบในป่าม่วงให้ ย้านถูกท่อน้ำ ไอ้ที่ว่าปล่อยมาจากแท็งก์แหม ท่อน้ำเจาะบาดาลน่ะ เพราะว่าวางท่อน้ำมานี่เนาะ ท่อน้ำใส่บักม่วงนะ มันสิมีอยู่ซื่อหม้องก่อนขึ้นเรือนเราน่ะ ท่อหนึ่ง เปิดเอาน้ำขึ้นเรือนได้เลย มันจะมีสายท่อวางอยู่ เที่ยวนี้ขอเวลาให้ขึ้นจัก100 โลนี่เด้อ <laughs> ไปเอาบักม่วงมาสั่งได้แท้100 โล แต่ว่าหม้องนี้มันติดกันเบิดว่ะต้นบักม่วง ต้นนั้นมันอเดด ต้นนั้นมันตุ๋ย ต้นนี้ซื่อกลางๆนี่ก็ตุ๋ย เดินนั้นเราตัด <laughs> หม้องเดินเรือนตัดออก ตัดออกบ่แม่น สี่ห้าต้นพู้นบ่ต้นอยู่เรือน ที่เฮ็ดเรือนน่ะ สี่ห้าต้นพู้นเด้อนั่น หม้องรถจอด รถจอดอยู่นี่ โอ้ เราว่ามันสบายดี จอดอยู่กรุงเทพว่าซั้นน่าสงสาร ตากแดดตากฝน จนว่าสีถลอกเบิดเนาะ ตากอยู่เดินบ้านเรือนเรา อยู่กรุงเทพน่ะ ตากไว้ก็ โอ้ จนออกสีเบิด